ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ก็คราวนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตัดเว็บที่ออกแบบมาจาก Photoshop แล้ว ส่วนเรื่องการออกแบบเดี๋ยวผมจะทำการสอนอีกนิดนึงในคราวหน้านะครับ คราวนี้มาดูกันก่อน ผมออกแบบในเบราว์เซอร์ขึ้นมา ก็คือ Copy มาจากเบราว์เซอร์นะครับ Copy browser มาแล้วมา print print screen มาแล้ว paste ในนี้นะครับ ก็ผมก็ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว ลักษณะเว็บตัวนี้ก็คือจะออกแบบใน Photoshop ซึ่งจะดูได้จาก layer ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี layer เต็มไปหมดเลยที่ผมออกแบบไว้ ผมก็จะออกแบบในบริเวณของตัวเว็บพื้นที่ของเว็บคือตรงนี้นะครับ การที่ผมออกแบบในเบราว์เซอร์ตัวนี้เพื่อจะได้ไซส์ที่แน่นอนนะครับ ของตัวเว็บไซต์ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการออกแบบในการคราวหน้าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีตัดก่อน ก็ใครที่ไม่มีไฟล์ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดไปได้เพราะผมก็ทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของเว็บนี่ผมก็ที่ผมทำไว้ก็จะมี เดี๋ยวผมขอปิดนะรู้สึกเยอะไปเหลือเกิน ในวิดีโอตัวนี้ก็สอนวิธีการตัดก่อนนะครับ แบบ manual นะครับ จริงๆการตัดมีหลายแบบก็จะมีการใช้ ถ้าบางคนอาจจะใช้ Slide Tool นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมืออยู่แถวๆนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้จำไม่ได้แล้ว ที่ผมจะใช้ก็คือใช้ selection tool นะครับ ใช้แค่ selection tool ตัวเดียวนะครับ ก็ทำการผมก็มีไกด์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็เอา selection tool มานะครับ ในส่วนของเว็บตัวนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยแบนเนอร์คือส่วนนี้นะครับแบนเนอร์ด้านบน อันนี้เป็นรูปทรงแบบง่ายๆก่อน ส่วนที่สองก็จะเป็น เมนูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนที่สามจะเป็นคอนเทนต์นะครับ ส่วนที่สี่เป็น footer ก็ footer ก็เอาไว้ใส่พวก copyright หรือ text ต่างๆ ที่แสดง คุณสมบัติต่างๆนะครับ คราวนี้ก็ผมก็จะทำการ select เฉพาะส่วนของแบนเนอร์ตัวนี้ แล้วกด Control Shift C นะครับ Control Shift C พร้อมกันนะครับ ก็มันก็จะ Copy นะครับ ไว้แล้วทำไมไม่กด Control C Control C มันจะ Copy แค่ layer เดียวนะครับ แต่ถ้าเรากด Control Shift C นะครับที่คีย์บอร์ดไว้นะครับ มันจะ Copy หรือว่า Capture ในบริเวณที่เราทำการ selection ไว้ ต่อไปกด Control N ครับ มันก็จะเปิด new file ขึ้นมา ไซส์ก็จะได้ขนาด ของ selection ตัวนี้เลยนะครับ กดโอเค นะครับ เห็นไหมครับ พอดีเลย แล้วเราก็ Control V ไปเลยครับ มันก็จะ paste รูปที่เรา copy ไว้เมื่อกี้ แล้วก็ Control Shift Alternate S นะครับ คือ save for web นะครับ อ่า เครื่องผมช้านิดนึงนะครับ ต้อง รอสักครู่ อ่า นี่จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ save for web เห็นไหมครับ ผม cancel ไปก่อนก็อาจจะมาที่ไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้ว save for web เห็นไหมครับ alternate shift control S แบบนี้ คราวนี้ก็ quality ผมก็เซตเป็น JPEG นะครับ เพราะรูปมันเป็นรูปภาพก็เลยเป็น JPEG ถ้าเป็นรูปแบบลายกราฟิกสองเป็นสีธรรมดาก็เลือกเป็น GIF ก็ได้นะครับ แต่หรือจะเลือกเป็น JPEG ก็ได้เพื่อความง่าย ส่วน quality ตรงนี้ผมคุณก็สามารถปรับได้เป็นตรงนี้นะครับ หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้ ผมก็พัก แปดสิบ แล้วกันเพื่อให้มันชัดนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ Original ก็คือภาพ Original ที่เราออกมา Optimize คือหลังจากที่เราบีบอัดแล้วมันจะเป็นยังไง สามารถซูมแพนดู Quality ของมันได้นะครับ ถ้าผมบีบอัดสัก สิบห้า สังเกตว่าภาพตรงนี้มันจะแตกก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เราควรจะบีบอัดให้มันพอดีกับสิ่งที่เราต้องการเพื่อทำให้เว็บมันเร็วมากขึ้นนะครับ แสดงผลได้รวดเร็ว Two up ก็คือการ compare หรือการเปรียบเทียบนะครับ ตรงนี้ผมสามารถเซตเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราจะเซต เราสังเกตว่าตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมีขนาดของไฟล์แล้วก็ความเร็วบอกนะครับ แสดงผลที่ สิบสาม วินาทีที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ต ห้าสิบหกจุดหก อะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ คราวนี้ผมก็จะเลือกเป็นแบบธรรมดาเนี่ยแหละครับ แปดสิบ เซฟ หกสิบหก เค พอ ก็พอ พอสวยงามนะครับ เซฟ เรียบร้อยครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าจอแล้วกันครับ แล้วก็เก็บรูปเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วกัน ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า banner แล้วกันนะครับ อันต่อไปผมได้แบนเนอร์มาแล้ว หนึ่งอันนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการตัดปุ่มนะครับ ในแถวแถวที่สองเป็นส่วนของเมนู ผมก็จะแบ่งก่อน แบ่งบริเวณของปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ ผมปุ่ม Contact ก็จะแค่นี้ ผมก็จะลาก ruler ถ้าใครไม่มี ruler กด Control R นะครับ Control R ขึ้นมาจะมี ruler นะครับ ผมก็ไปที่ ruler แนวตั้งนะครับ ดึงมา ดึงไกด์มา snap นะครับ กับ selection นะครับ ห้ามทำการดึงมาเลยแบบนี้นะครับ มันจะไม่พอดีนะครับ ไม่พอดีกับพิกเซล ต้องทำการ selection ก่อนนะครับ แบบนี้ เราดึงมา snap นี่เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ ครับ เพื่อเวลาต่อรูปมันจะพอดีกันจริงๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ ทำ selection ผมบอกบริเวณของปุ่มอยู่นะครับ แล้วก็ดึงมา snap กับ selection มันจะพอดีมาก นี่ผมก็ home ก็แต่ละปุ่มก็ต้องตัดออกมาเป็นหนึ่งรูปนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เหลือผมก็จะตัดเป็นทั้งชิ้นเลยแล้วกัน เอาตัดแบบง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเรื่องยากๆเดี๋ยวไว้ทีหลัง เอาแค่ให้ประกอบให้ได้ก่อน อ่า แค่นี้เอง ผมก็จะทำการตัดรูปแบบเมื่อกี้ที่ผมตัดนะครับ ในแถวที่สองก็ highlight contact นะครับ Ctrl Shift C Ctrl N นะครับ Enter Ctrl V นะครับ ถ้าทำคล่องๆแล้วคอมเร็วนิดนึงก็จะทำได้รวดเร็วกว่านี้นะครับ ผมก็จะเซฟเลย contact นะครับ ต่อไปก็กลับมาที่ทำที่ปุ่มอื่นนะครับ ปึ๊บ product ก็ได้แล้วปึ๊บ อันนี้ลองทำเองดูได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ บางคนอาจจะใช้ Slice Tool หรือว่าเครื่องมืออื่นในการตัด ซึ่งเห็นว่าง่ายแต่ผมจะไม่ได้พูดถึงเครื่องมือเหล่านั้นนะครับ เพราะ ว่า มันค่อนข้าง auto แล้วใช้ความ ต้องใช้ความประณีตนิดนึง เออส่วนผมก็จะใช้วิธีแบบ manual manual เนี่ยนะครับ แบบ ธรรมชาติเบื้องต้นเลย เพราะว่า เวลาจะได้รู้ว่าเวลาผิดพลาด เกิดขึ้นจากตรงไหนบ้าง แบบเบื้องต้นเลย โอเคครับ ก็ได้ปุ่ม about แล้ว เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยว ปุ่ม home นะครับ สุดท้ายแล้ว นะครับ นี้ผมก็จะได้ ปุ่มออกมาด้วย เดี๋ยวเหลือแท็บอีกแท็บหนึ่งนะครับ แท็บยาวๆนี้ ซึ่งในเว็บเดี๋ยวผมจะเอารูปพวกนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตัดด้วยอีกรูปหนึ่งนะครับ เอารูปที่ผมตัดมานะครับทำมาการเรียงในโปรแกรม Dreamweaver นะครับ ผมตั้งชื่อว่าแท็บแล้วกันอันนี้แท็บ ทำการเรียงในโปรแกรม Dreamweaver เพื่อมาประกอบเป็นเว็บนะครับ ก็ซึ่งไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้เป็นสีไม่ต้องตัดนะครับ บางคนนี่ไปตัดเฉยเลยผมเคยเห็น ไปตัดไม่ต้องตัดนะครับ เพราะสีตรงนี้มันเป็นสีแบบ plain color สีแบบธรรมดา เป็นพื้นสีธรรมดา ก็ไปใส่ในโปรแกรม Dreamweaver ได้ใส่เป็น background อะไรอย่างนี้ ส่วนข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เป็นสีธรรมดาตรง footer ส่วนตัวหนังสือนี่ก็ไม่ต้องตัดออกมานะครับ บางคนก็ไปตัดมาอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องตัดครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือแบบธรรมดา เดี๋ยวไปพิมพ์ในโปรแกรม Dreamweaver เหมือนกันนะครับ เช่นกัน โอเค คราวนี้รูปที่เราต้องใช้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ หก รูปนะครับ ก็ อันนี้เป็นรูปที่ผมไปแต่งงานมา <laughs> นะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมด หก รูปนะครับ ก็ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวดูวิดีโอต่อไปเรื่องการประกอบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ